สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ และคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการหาทำที่ครบ สิบ เค หรือว่ายอด Subscribe ของช่องเราเนี่ยครบ หนึ่งหมื่น แล้วเฮ้ย <laughs> ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากเลยนะคะ ที่มาช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หรือว่าที่มาชื่นชมชื่นชอบในเอ่อคลิปต่างๆ ในการหาทำในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ของช่องเรา ก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวขอบคุณครั้งต่อไปขอตอน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซับอีกทีเลยนะคะ เรามาเล่นเกมกันแบบให้มันเมามันกันไปข้างหนึ่งเลยใช่ แล้วก็การที่เราจะทำฉลอง หนึ่งหมื่น ซับของช่องเราอ่ะมันก็ต้องสร้างบ้านสิคะ เพราะว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยคิดไว้ตั้งแต่ตอน ห้า เค แล้วแต่ว่าทำไม่ทันคุณผู้ชม แล้วมันก็ไหลมาเรื่อยๆ จนเราก็เลยว่า เออหมื่นเลยก็แล้วกันไหนๆจะทำแล้วแล้วเป็นยังไง ก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะคะ นี่ก็คือ shelf บ้านที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ สิบ เค หรือว่า หนึ่งหมื่น นั่นเอง กฎกติกาทั่วไปที่เราจะเล่นกันนะก็เป็น shelf challenge แบบทั่วๆไปเลยนะคะ ก็มันเหมือนจิ๊กซอว์คุณผู้ชมเอามาประกอบประกอบประกอบกันให้มันเป็นรูปเป็นร่างส่วนผนังเนี่ยเราจะไม่ไปทุบหรือเปลี่ยนรูปร่างเขาเป็นอย่างอื่นอย่างใดเลยแล้วคือสร้างใหญ่มากตอนสร้างไม่คิดตอนสร้างคิดแค่ว่าเออให้ให้มันเห็นเป็นแบบหนึ่งศูนย์แล้วก็เคก็พอใจแล้วแต่ตอนเนี้ยงงละเป็นบ้านชั้นเดียวหรือว่าสองชั้นดีนี่เอามาประกอบร่างกันค่ะตามที่เราชอบทำประกอบกันเข้าไปอุ้ยมันก็เป็นเชลได้อยู่นะแต่มันจะได้ห้องอะไรไหมนะหรอไม่รู้เลยเอาศูนย์ไว้ข้างบนดีไหมจะได้มีชั้นสองด้วยแล้วมันก็จะได้ปิดแบบเหลี่ยมคมที่เราไม่ชอบด้วยอุ้ยเป็นความคิดที่ดีแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันจะทะลุทะล้านลงไปข้างล่างเลยนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่เราก็คิดว่าเออคงมาเล่นกับทรงนี้ก็แล้วกันเนอะโอ้โหแล้วตัวเคนี่คือยังไงวะเนี่ยขอสมมุตินะครับสมมุติสมมุตินะครับสมมุตินี่เป็นอย่างนี้ก่อนเลยนะคะเอาแบบเติม patio เข้าไปเติมพื้นเข้าไปเราจะได้แบบเออลบรอยต่อให้มันไร้ริ้วรอยนะคะรอบๆนี้น้องหนูรูตรงนี้มันแบบมันมีปัญหามากเลยใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวเราจะสร้างหลังคานะคะแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราจะทำให้มันโปร่งแสงไม่งั้นก็คือทำไมฝนตกลงมาจริงๆชะชากิ่งก้านใบอ่ะด้วยการที่มาที่ภาค Island Living แล้วก็หาพื้นกระจกตัวนี้นะคะแล้วก็ย่อขนาดเขาลงไปแปะไว้เอ้าทำไมมันไม่ลงล่ะหรือว่าเพราะแพลตฟอร์มข้างนอกนะมีสิทธิ์นะคุณผู้ชมลองย่อดูอีกทีสินี่ไงเห็นไหมเอ้าก็ยังเป็นอยู่ดีเหรอทำไมย่อส่วนแล้วเธอยังเป็นอยู่ล่ะนี่แล้วเราก็ยกมันขึ้นค่ะมันจะได้ไม่เป็นแล้วค่ะนี่ค่ะวิธีสู้กับความ glitch ของเกมก็คือทำไมเราต้อง glitch ให้ยิ่งกว่าเกม <laughs> ก็คือคุณผู้ชมค่ะลดระดับแพลตฟอร์มไปแปะอันนี้ใช่ป่ะเราก็ยกเนี่ยยกแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือระบายน้ำไม่ได้นะช่างมันนะไม่ต้องคิดเยอะสำหรับหลังคานะคะเราจะทำอะไรที่มันแบบสุดยอดจะ safe zone ของเราเลยก็คือเอาหลังคาที่เป็นทำมาจาก half wall คุณผู้ชมแบบนี้นะคะแล้วเราก็ลากปิดไปเลยใช่แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ยกเอ่อพื้นขึ้นมาสองระดับส่วน piece ทางด้านนี้เราก็อาจจะยกเขาขึ้นมาสักสามระดับหรือว่าสี่ระดับเนาะให้มันต่างกับด้านหน้าตรงนี้หน่อยโอ้ยคุณผู้ชมยากมากบอกตรงแล้วเราก็ค่อยเอาตัว half wall นะคะ โอ้โห เด้ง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 มาแปะ เด้งอะไรขนาดนี้ อันนี้มันดูแบบเป็นระนาบเดียวกันไปหน่อย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราอาจจะยื่นข้างหน้าออกมาอีกสักนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบเออมีเลยง layer อะไรหน่อยส่วนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวค่อยหารงหารั้วมาใส่นะคะ คุณมีว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วเนอะข้างล่างต้องเป็นผนังแบบสูงอะบ้านมันจะได้ดูโปร่งโล่งสบายขึ้น คุณผู้ชมค่ะจะขออนุญาตตัดมาตอนที่คิดออกเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าเล่นนานมาก คิดเป็นชั่วโมงเลยคุณผู้ชมนี่ก็คือด้านนอกของบ้านนะที่เราแค่คิด layout นะเป็นชั่วโมงเลยแม่เจ้าเรามาดูชั้นล่างล่างลอลิงสิคะชั้นล่างกันก่อนเลยก็คือเดินขึ้นมาใช่ไหมคะนี่คือ floor plans นะคะเข้าบ้านมาก็จะเจอโซนหน้าบ้านเบาๆแล้วก็จะเจอโซน hallway ใช่ปะที่อาจจะ lead มาถึงมีโซนนั่งทำงานนั่งทำกิจกรรมตรงนี้นิดหน่อย ส่วนเข้ามาตรงเนี้ยด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็น line up ของห้องครัวนะคะ เราคิดว่ามันเหมาะเลยอะแล้วก็อาจจะเป็น breakfast nook แล้วก็กินข้าวไปกินนอกบ้านเลยนะ กินแบบ grand grand นอกบ้าน ส่วนซอยเนี้ยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แล้วก็เออห้องน้ำของเรานะคะ เรามีไอเดีย เราจะทำเป็นห้องน้ำแบบกึ่งในกึ่งนอกอะคุณผู้ชม ห้องนี้อาจจะเป็นแค่ห้องล้างมือหรือว่าห้องชิงช่องนะคะ แล้วด้านนอกเนี่ยก็อาจจะเป็นโซนอาบน้ำนอกบ้านหรือว่าโซนเออไม่รู้เลยว่าโซนอะไรแต่ก็คือมันมันทำได้เท่านี้ มีให้แค่เท่านี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เพราะมันช่างยากเหลือเกิน ทีนี้พอเดินขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งหมดเอ่อมีห้องที่เป็น landing area ก็คือขึ้นมาเจอห้องนี้แล้วก็ห้องนอน ห้อง en suite bathroom แล้วก็ห้องสตูดิโอนะคะหรือว่าห้องทำงาน ประตูที่ใช้ในบ้านหลังนี้ก็จะใช้เป็นประตูกระจกของ base game ไปเลยนะคะ เพราะว่าบ้านมันช่างแบบเล็กเหลือเกินแคบเหลือเกิน เพิ่มความโปร่งให้โซนโซนโซน hallway ตรงนี้ด้วยระแนงอันนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบลักกระปิดลักกระเปิดปะคุณผู้ชม <laughs> ไหนๆก็จะบ้านลมโกรกแล้วใช่ไหมก็โกรกมันให้สุดไปเลยสิคะเราอาจจะใช้หน้าต่างตัวนี้นะคะ จากของอะไรอะ Desert Lux Kit นะเอามาต่อกันไว้ด้านบนแบบนี้ ในห้องนอนหนึ่งแล้วใช่ปะแล้วก็โซนทางด้านหน้าบ้านอีกหนึ่งอยากให้ตัวบ้านนะคะ เป็นสีดำแล้วก็หยิบสีดำมาทาไปก่อนเลยนะ ตัวนี้ก็จากของ Eco Lifestyle นะคะ สวยอีกแล้วเป็นตัวที่เราชอบเอามาสร้างไว้ด้านนอกบ้านมากเลย มันดูแบบ texture มันดี แล้วก็จะใช้ตัวระแนงไม้นะคะ หรือว่าไม้ที่มันมาต่อตัวกันอย่างเงี้ยจากของ Get Together เนอะเอามาตัดแบบให้มันดูแบบเออมีอะไร ดูแตกต่างกันไปนิดหน่อยมีลูกลงลูกเล่นของเพดงเพดานเพดานอะไรอะคุณผู้ชมมันคืออะไรนะหลังคาคุณมีหนีไปนั่งคิดคนเดียวนะคะ ยิ้มลำพังหัวเราะลำพัง แล้วก็ไปนั่งแต่งข้างนอกมาคุณผู้ชมเดี๋ยวขอโชว์เลยนะ เพราะว่าคือแบบยากมากๆจริงๆกว่าจะคิด layout คิดอะไรต่างๆได้นะคะ ด้านหน้าบ้านเราขอโชว์ก่อนเลยลงมาลงมาลงมา นี่ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโซนจุดเทียนเบาๆ แล้วก็ใส่รองเท้าตรงนี้นิดหน่อย ส่วนโซนที่แบบด้านหน้าหน้าแบบหน้าจริงๆอ่ะคุณผู้ชมหน้าคือแบบเดินเข้ามาเลยก็จะมีโซนก่อฟืนก่อไฟนะคะ ไว้ให้มันแผดเผาเล่นก็เท่านั้น แล้วก็มีโซฟานั่งอะไรเงี้ยนั่งชิลๆหน้าบ้านนะคะ มีตู้ไปรษณีย์มีการตกแต่งต้นไม้นิดหน่อย ส่วนทางด้านของสวนหลังบ้านนะคะ ก็คืออลังกีอลังการมาก เพราะเราแผนที่ว่าจะให้มานั่งกินข้าวกันนอกบ้านโซนตรงนี้ใช่ปะแต่ว่ายังมีหลังคาคุ้มกะลาหัวอยู่ค่ะ แล้วก็ตกแต่งไปด้วยแบบไฟติดผนัง มีแจกงแจกันมีต้นไม้หนึ่งกลุ่มไฟห้อยอันนี้คือสวยมากจากของ Desert Lux Kit เลยนะคะ แล้วก็โซนนี้ทั้งหมดก็เป็นของ Desert Lux Kit เนอะมีแค่จานอันเนี้ยไหอันเนี้ยไหหรือจานหรือชามอะไรก็ไม่รู้อันนี้ของ Dream Home Decorator นะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะของอะไรเอ่ย ของ Perfect Patio นะคะ ก็มีประมาณนี้เองแล้วก็มีสระว่ายน้ำหลังบ้านด้วย ตรง lounge กับโต๊ะพวกนี้ก็มาจากของ Desert Lux Kit กันหมดเลยนะ นี่ก็คือภาพรวมโดยรอบนะคะ ที่เราได้มาสู้รบปรบมือกับตัว building แห่งนี้นะคะ มันก็ออกมาก็โอเคอะดูดูดีกว่าตอนแรกเยอะมากคุณผู้ชม <laughs> นี่พยายามสุดๆเลยอะเราเข้าไปทำด้านในบ้านกันเถอะ บันไดด้านล่างนี่ต้องขออนุญาตทุบทิ้งเลยอยากได้แบบโปร่งโปร่งโล่งสบายแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นทางด้านหน้าบ้านในบ้านก็ใช้ตัวเดียวกันไปเลย เพราะว่ามันจะเชื่อมพื้นที่กันเยอะมากๆ ด้านในบ้านเราจะใช้เป็น wallpaper ตัวนี้เป็นหลักเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเราชอบเราคิดว่าเราควรจะทำอะไรที่เราชอบไม่งั้นเราจะทำมันไม่ได้นานนะคะ เข้าบ้านมาก็เจอที่เก็บเมลต่างๆเนาะเก็บจดหมงจดหมายแบบที่ชอบทำมีโซนวางของวางพัสดุด้านหน้าบ้านนะคะ ให้มันดูรกๆแต่งเติมไปก็เท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็อยากให้มีที่นั่งสักนิดหน่อยเพราะว่าไม่รู้เลยว่าบ้านนี้จะมีทีวีให้ดูหรือเปล่านะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราอยากติดเป็น console table นะคะ แบบนี้ หรืออาจจะต้องจัด layout ใหม่ เอาเป็นว่า console table นะ เดินเข้ามาแล้วก็เจอ console table เลยขอจัดแป๊บหนึ่งนะคะ โซนด้านหน้านะคะ พอเราจัดเสร็จมันก็จะสภาพเป็นแบบนี้นะ คุณผู้ชมก็ไม่ได้จัดอะไรมากนะคะ ติดตัวแปะผนังไว้ให้ดังด้านนี้ก็มีที่นั่งเนาะเผื่อจะนั่งแบบเพิ่งเข้าบ้านมาเหนื่อยๆก็นั่ง แล้วก็มีกรอบรูปมีโคมไฟแปะผนังไว้ให้แบบนี้นะคะ ทางด้านใต้บันไดเนี่ยก็นึกไม่ออกเลยจริงๆว่าเราจะทำเป็นอะไรเลยคิดว่าจะใส่เป็นชั้นหนังสือไปให้นะคะ แค่ให้มันเติมเต็มพื้นที่ไปก็เท่านั้นเองอะคุณผู้ชมแต่ทีเนี้ยจะใส่ของอะไรดีเอ่ย อาจจะเล่นเป็นจากของ High School Years นะคะ เพราะว่ามันเตี้ยพอดีเลยก็ไว้โซนตรงนี้ แต่งด้วยต้นไม้ที่สลิมสลิมนะคะ เอาไว้มุมนี้ เปลี่ยนสีกระถางให้มันขาวๆหน่อยใช่ บนตู้เราก็อาจจะใส่พวกของกุ๊กกิ๊กกระจุกกระจิกอะไรลงไป มีแมกกาซง magazine วางไว้ มีกล่องเก็บของต่างๆ วางไว้ใต้บันได hallway เราอาจจะทำได้เท่านี้นะคะ พรมเราคิดว่าไม่ใส่ดีกว่า เรามาดูมุมนี้กันดีกว่าว่าเราจะทำเป็นอะไรได้ โซนตรงนี้อาจจะเป็นที่เดียวที่เราสามารถยัดทีวีเข้าไปให้ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้บ้านเนี้ยจะได้มีโซน living space นะคะ แต่ทีวีเราอาจจะใช้เป็นของ tiny living เนาะ เพราะว่ามันมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยนะคุณผู้ชม มันมีทั้งการดูทีวี การฟังเพลง แล้วก็เป็นตู้หนังสือไปในตัวเลย มีประโยชน์มากๆเลยนะคะทางด้านในตรงนี้ก็ใส่เป็นพวกกระถางต้นไม้แบบเบาๆ นี่ดูแบบตาเสียนะ เพราะว่าดูใกล้มากแต่ทำไงได้อะ บ้านฉันก็มีที่เท่านี้พรมก็เป็นพรมกลมๆนะคะพอสำหรับพื้นที่ตรงนี้ไปเท่านั้นเองทางด้านนี้ก็อาจจะติดภาพถ่ายนะคะย่อลงนิดนึงก็ได้แล้วก็เล่นเป็นสองภาพต่อกันประมาณนี้มีเฟรมให้เลือกไหมเฟรมไม่มีงั้นเอาเป็นสองภาพนี้ก็แล้วกันมีสีสันขึ้นมาสักนิดผ้าม่านนี่อยากได้แบบเป้ยข้างแบบนี้มากเลยเพราะว่าชอบมากๆเลยแต่ผ้าม่านนี่ควรจะเป็นสีขาวนะคะคุณจิมี่ไม่ก็สีครีมครีมไปก็สวยแต่สีขาวสวยกว่าอ่ะเลือกไม่ได้อีกค่ะมีโต๊ะกลมนะคะเป็นโต๊ะแบบข้างๆโซฟายังจะมี <laughs> ยังจะมีอีกนะอ๋อพอดีว่าที่ในบ้านมันเหลือเยอะอะค่ะใช่เหรอมีต้นแห้งๆไว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งต้นนะคะตรงหัวมุมเข้ามุมไปก็เท่านั้นเองค่ะโซน living space ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไฟเพดานเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยมาเปลี่ยนให้เขาตอนสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมทางด้านเนี้ยมันจะมีประตูออกมาข้างนอกซึ่งเราคิดไว้แล้วว่าตรงเนี้ยเราอยากให้เขาได้มี skill การแบบปลูกดอกไม้คุณผู้ชมจัดดอกไม้ในสวนไว้เพื่อปวงประชามีบ้านนกด้วยเป็นไงโอ้โหสุดยอดเลยน่ารักกรุบกริบก็อาจจะมีไว้ปลูกต้นไม้สักหนึ่ง สอง สามกระถางก็เป็นไปได้นะคะพอเบาๆพอเราก็อาจจะขยับมาแบบนี้ให้มันดูเบียดเสียดเข้าไปในรั้วนิดหน่อยแล้วส่วนด้านหลังตรงเนี้ยเราก็ทำเป็นสวนแนวตั้งสิคะที่มันเหลือเราก็ใส่เข้าไปค่ะอาจจะใส่ได้อันเดียวก็พอนะคะแล้วก็คือที่ยังเหลืออีกเราก็หาต้นไม้ที่มันมีต้นขึ้นมาแล้วว่าคุณผู้ชมเอามาวางๆไปนะคะแบบนี้อาจจะย่อเขาลงหน่อยเพราะว่าทำไมพื้นที่ละน้อยนิดมากนี่ก็จะยัดทุกอย่างลงไปให้ได้จริงๆเลย วางตะเกียงวิเศษผูกเล่าเอาไว้ตรงนี้สักนิดนึงขยายอันแล้วก็อันเล็กอันนะคะทำให้พอหอมปากหอมคอหอมหรือเปล่าฮ่าแปรงฟันแล้วนะแปรงฟันแล้วนะบ้านนกเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะยังไม่เคยเอาไปเล่นในเกมเพลงจริงเลยแต่ว่ามันน่ารักก็โซนนี้ก็มีเท่านี้นะคะตู้เย็นที่เราจะใช้เราจะใช้จากภาค Snowy Escape นะคะเพราะว่ามันดูมินิมอลส่วนเคาน์เตอร์นั้นน่ะจะเป็นใครไม่ได้เลยคุณผู้ชมนอกจาก Dream Home Decorator คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยตรงนี้คุณมีจะทำเป็นโซนชงกาแฟนะคะก็เล่นเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วก็ cabinet ด้านบนแบบนี้ไป ใช่เลยแบบนี้เลยโดนใจชิมีเลยแต่เคาน์เตอร์นี่ต้องเปลี่ยนสีหน่อยอยากได้ top ขาวๆอุ๊ยเลิศค่ะเดี๋ยวค่อยมาใส่เครื่องชงกาแฟนะเพราะว่าโซนเนี้ยไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง <laughs> คุณผู้ชมดูที่มันสิคะเราอาจจะต้องทำเป็นเอ่อเข้า piece มุมตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เป็น piece เต็มตรงนี้แล้วก็ line up เคาน์เตอร์แบบนี้นะคะไม่รู้ว่าควรทำกับข้าวตรงไหนแต่ที่รู้ๆก็คือจะให้ล้างจานตรงนี้ ตรงนี้พูดไม่รู้เรื่องละตรงนี้เราใส่เป็นเตาให้เขาไปนะคะ ก็ใช้เตาสีน้ำตาลเนอะจากของ Jungle Lavender สวยมาก โซนนี้ก็ใส่ hood สีน้ำตาลไปให้ด้วยนะคะ เข้ากันเข้ากัน ทางด้านเนี้ยติดหน้าต่างได้เลยนะ หน้าต่างก็ใช้จากของ Snowy Escape เช่นกันนะคะ เพราะว่ามีที่ล้างจานนะล้างออกมาแล้วก็เปิดระบายอากาศตรงนี้นิดหน่อย อ้าวแล้วตรงเนี้ยรูนี้ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยมีรูตรงนี้ด้วยเหรอ ถ้ามีเราก็ควรใส่ประตูไว้ดีมุ้ย ประตูออกไปด้านนอกแล้วออกออกไปทำอะไรอะคะ ออกมาเอ่อทำอะไรดีอะรู้แล้วค่ะ ออกมานี่เป็นโซนที่เก็บของนะคะ <laughs> คุณผู้ชมวันนี้มันใช้การไม่ได้แน่เลยมันต้องหันดังนี้ เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการที่จะ spawn ของออกมานะ เป็นกล่อง decoration นะคะ ไว้ตกแต่งบ้านก็ได้ ถ้าใช้อะไรไม่ได้เลยก็ไม่ต้องใช้นะคะ นี่ไงรู้แล้วไม่รู้จะใส่อะไรนะ เราก็ใส่ตู้เก็บของจากของ Ego Lifestyle เข้าไปนะคะ อาจจะย่อให้เขาเล็กนิดนึง แล้วก็มีด้วยกันสองอันต่อกันแบบนี้ ออกได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะเหยียบเข้าไปให้มันเข้ามุมแบบนี้เลยค่ะ ใช่ให้ผ้ามันโพลกโพลกออกมา อุ๊ย ตรงนี้ไม่ได้แน่เลย อันนี้อาจจะต้องลบออกไป แล้วก็กลับมาใหญ่เหมือนเดิม เออ สรุปก็คือเหมือนเดิม แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ เป็นห้อง storage นะคะ ห้องเก็บของ ซึ่งใช้การได้ไหมไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมเราอาจจะต้องจัด layout ใหม่นิดหน่อย อาจจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าปิดทางด้านนอกบ้านไปเลยค่ะ ให้ตู้มันกินกินกับอันนี้กินกันเกินไปนิดนึงเข้าไป นี่คุณผู้ชมมันยากมากเลยนะรู้ปะแล้วกล่องนี้ก็วางไว้ตรงนี้ โอเค โอเคล่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันยากระดับไหนอะลองไปทำดูนะคะ โหลดไปเราทุบทุกอย่างทิ้งเหลือแค่ shelf ไว้อะลองดูนะคะ อยากให้ลองโซนนี้ก็อยากให้มีไมโครเวฟหนึ่งอัน แล้วก็เครื่องชงกาแฟหนึ่งอันใช่ด้านหลังเครื่องชงกาแฟก็จะมีที่แขวนนู่นแขวนนี่แขวนนั่นไว้นะคะ ห้อยลงมาแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ แต่รู้สึกว่าตู้เย็นเนี่ยจะไม่เข้าพวกแล้วมีสีอื่นปะสีที่เข้ากันเอ้ยน้ำตาลเข้มได้อยู่ชอบค่ะ โซนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชมทำอะไรไม่ได้จริงๆ ตรงนี้มีฮัทไหมฮัทยู ฮัทก็คือที่วางจานนะคะ มันจะได้มาเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้นิดนึงมีด้วยคุณผู้ชมของ base game นะ โอ้โห พอดีเดะค่ะ สวยค่ะ เจ๊งกระเดะขยะก็ใช้จากของ Snowy Escape นะคะ วางไว้ข้างๆเตาเลยค่ะ ติดพรมยาวๆไว้ทางโซนนี้ใช่ ตรงนี้เราแบบจนปัญญาแล้วใช่ปะเราไม่รู้จะใส่อะไรเราก็ใส่ง่ายๆไปคุณผู้ชม Console Table ค่ะ ไว้วางของค่ะ คิดในแง่ดีก็คือของของบ้านเราจะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด ด้านบน Console Table ก็ติดกระจกบานใหญ่ๆไปนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วด้านหน้าห้องน้ำเนาะส่วนห้องครัวคุณชีมีว่าจะจบไว้ที่เท่านี้เพราะว่าคิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เหลือเราก็ใส่อะไรล่ะ ใส่ต้นไม้เข้าไปค่ะ เยี่ยมค่ะมาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ ที่เราคิดไว้ในใจก็จะมีแค่ซิงค์ล้างมือเนาะไว้ในห้องปิดอันนี้ กับชักโครกหนึ่งกลุ่มประตูนี้อาจจะต้องเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงอ้าวสีผนังสีพื้นไม่เลือกเลยจิมิ ห้องน้ำแบบ ดำๆดีไหมคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านมันก็ข้างนอกก็ครีมครีมมาหมดแล้วเนาะห้องน้ำเราใช้เป็นสีดำๆแล้วก็พื้น marble ไปเลยค่ะแล้วก็มีพรมในห้องน้ำตรงนี้หนึ่งกลุ่มติดกระจกไปให้เขาด้วยนะคะอีกหนึ่งกลุ่มมีผ้าเช็ดมือแขวนไว้ให้ข้างๆส่วนทางด้านบนชักโครกก็อาจจะเป็นของเก็บทุกอย่างที่จำเป็นอยากให้มีความเขียวในห้องน้ำหน่อยก็เติมต้นไผ่อันนี้นะคะกระถางเล็กๆลงไปเนี่ยมันน่ารักมากเลยจากสปาเดย์นะคุณผู้ชมติดโคมไฟไปให้เขาสักหนึ่งอันตรงนี้ในโซนของด้านนอกนะคะเราก็จะเนรมิตการอาบน้ำ outdoor มาแต่ตรงนี้อยากได้เป็นพื้นกรวด <laughs> คือพอพูดถึงพื้นกรวดอะจำได้เลยว่ามีไลฟ์ไลฟ์หนึ่งอะเราสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้พื้นกรวดในห้องน้ำอะคุณผู้ชมทีนี้คุณผู้ชมก็บอกว่าอุ๊ยจะบาดเท้าหรือเปล่าไม่บาดสิมันเป็นเหมือนแบบเหมือนพื้นอย่างเงี้ยกรวดที่เจียระไนมาแล้วอะค่ะเราก็จะมาตีรั้วตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันนะคะแล้วก็แช่น้ำแบบ outdoor ไปเลยสิคะทางไหนดีอะทางนี้ก็แล้วกันนะส่วนโซนด้านนี้นะคะก็ใช้ฝักบัวจาก Discover University เนาะเป็นโซนอาบน้ำแบบ outdoor เช่นกันมันจะอาบได้ปะอาจจะต้องขยับไปนิดนึงใส่ซิงค์ล้างมือนะคะแบบแซงๆว่าจะเป็น outdoor ไว้ตรงตรงเอ่อตรงนี้ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมมันยากจริงนะยังคงบ่นยังคงวอแวร์แล้วใครบอกให้ทำทำเองค่ะมีตะกร้าผ้านะคะอยู่โซนนี้แล้วก็มีกระป๋องกระแป๋งวางไว้แถวนี้ส่วนเรามันเป็นคนชอบอะไรอโรมาทรพีใช่ป่ะเราก็จะติดตะกงตะเกียงวิเศษผูกเล่าเอาไว้ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งกลุ่มนะคะอันใหญ่อันแล้วก็อันเล็กอันหนึ่งด้านในตรงนี้มันเป็นหัวแบบหัวมุมสามเหลี่ยมที่ที่มันเหลือใช่ไหมเราก็อาจจะเอาเอ่อต้นมงต้นไม้อ่ะยังต้นมงต้นไม้อยู่ด้วยค่ะที่มันยัดลงไปได้ <laughs> เราก็ยัดลงไปแล้วก็เลือกสีให้มันเข้ากับบ้านของเราสีไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ใบไม้ก็คือทิ่มทะลุกำแพงไปเลยสิแกด้านในบ้านแบบสุดซอยตรงเนี้ยกลับดึกอยู่ก็ลึกในซอยเปลี่ยวตรงเนี้ยคือไม่รู้ว่าจะทำเป็นอะไรเลยอ่ะคุณมีคิดว่าอาจจะใส่เป็นกิจกรรมนิดหน่อยไปให้เขานะอย่างเช่นว่ามี art easel แกล้งๆอยู่ตรงนี้นะคะแต่จะวาดอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมาให้ดูอะไรแบบ inspong inspiration เลยใช่ไหมก็ต้องเอากระจกเนาะจาก Snowy Escape เราเอามาแปะไว้ตรงนี้แล้วข้างๆตรงเนี้ยก็แปะเป็นรูปภาพที่วาดเสร็จแล้วไว้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยหรอก็คิดว่าเป็นคน art art ป้าบ้านหลังเนี้ยก็คงจะเป็นการเก็บผลงานศิลปะงาน art ต่างๆเพราะทำไมคิดไม่ออกหรอคุณผู้ชมเนี่ยเอามาวางซ้อนๆกันไว้นะคะภาพเยอะแต่บ้านเล็กค่ะหลังจากที่เราติดฟงติดไฟอะไรให้เขาเสร็จแล้วว่าคุณผู้ชมบ้านที่ออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะซูมออกมาให้ดูเนาะก็เป็น layout ที่แปลกแปลกมากๆแต่เราก็ทำมันจนได้นะคะทางด้านห้องครัวก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะกลัวเดินเข้าไป <laughs> ทำกับข้าวไม่ได้ค่ะเหลืออยู่เคาน์เตอร์เดียวเท่านั้นนี่ก็เป็น hallway แล้วเราเนี่ยได้เวลาและที่จะขึ้นไปทำชั้นสองกันเถอะมี console table อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้หนึ่งอันใช่ไหม มีโคมไฟแกล้งๆแทรกอยู่ซอกนี้ ติดดอกมงดอกไม้เข้าไป วางหนังสือไว้ให้เขานะสักหนึ่งหยุ่มนะคะ มีพรมนุ่มๆเท้าไว้เดินตรงนี้หน่อยก็ก็โอเคนะ ทางด้านบนตรงนี้ก็แปะรูปภาพไว้ให้เขาหนึ่งกลุ่มใส่ราวบันไดไว้ให้เขานะคะ กันล่วงพรวมลงไป แล้วก็ฝั่งนี้มันโล่งเนาะก็ใส่ต้นมงต้นไม้อะยังคงจะกำซงกำใจอยู่อะพูดทางคลิปเลย ให้ประตูขยับมาทางนี้หน่อยนะคะ ต้นไม้มันจะได้เออกินพื้นที่เข้าไป ทางด้านนี้เราก็จะใส่เป็นเก้าอี้นะไว้นั่งแบบนั่งทำอะไรก็ไม่รู้อะแต่ที่มันเหลือก็คิดว่าการใส่เก้าอี้นี่จะเป็นทางออก เราเดินทางเข้าไปทำห้องนอนกันนะคะห้องนอนจะเป็นเชฟที่แปลกประหลาดมาก ประตูของห้องนอนอาจจะต้องเหยียบมาชิดด้านนี้เลยเนาะเพราะว่าเตียงมันจะได้แนบชิดสนิทนานกับตรงนี้ แต่ว่าเตียงเนี่ยอยากจะได้จากภาคซีซั่นเตียงสีขาวๆไปเลย เอาเตียงไว้สักประมาณนี้ หัวเตียงเราจะเอาไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมอันเนี้ยนะคะ จาก Desert Lux Kit เนี่ยมาเล่นมาแต่งเป็นเหมือนแบบเออโซนหัวเตียงเนอะแล้วก็วางสารพันของกุ๊กกิ๊กที่จะหยิบได้นะคะ ว่าเออกลางคืนทำอะไรบ้างนะอ่านหนังสือไหมมีต้นไม้แห้งไว้ประดับตรงหัวเตียงด้วยไล่ความชื้นไหมมีแว่นตาแว่นสายตานะคะ ไว้อ่านด้วยหนังสือที่วางอยู่นั่นน่ะทางด้านปลายเตียงตรงนี้คุณมีคิดว่าจะต้องใส่เป็นตู้เสื้อผ้าให้เขาละก็ทำตู้เสื้อผ้าแล้วก็วางเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาติดกับฝั่งนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าตรงนั้นมันทางเข้าอะเนาะเดี๋ยวมันจะแคบ เราก็คิดของเราไปเองนะคะ เราไม่ได้เรียนจบอะไรทางด้านตกแต่งภายนงภายในมานะ คุณผู้ชมก็คือสร้างอะเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง ปลายเตียงตรงนี้มีกระจกเต็มตัวไว้ส่องดูตรงนี้ก็ก็โอเคอะนะ ตกแต่งด้านบนนี้อีกสักหน่อยนี่ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมผนังฝั่งนี้เหลือซึ่งจะเป็นผนังที่ได้แสงจากซันรูฟนะ เราว่าเราจะมาติดกระจกไว้ให้ตรงเนี้ยคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะได้มีแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องเราด้วย แล้วก็เป็นการเติมเต็มผนังโล่งๆตรงนี้ไปด้วยนะคะผ้าม่านที่เลือกใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวปัดปาดเป้ยๆอันนี้หมดเลยอ่ะมันน่ารักมากอ่ะชอบ แต่พื้นที่ตรงนี้มันเหลือคุณมีว่าเราเอากระจกพิงพื้นมาวางไว้ด้านนี้ดีกว่าแล้วด้านเนี้ยปล่อยเบลอไปไม่ก็ย้ายต้นไม้นะคะ เอาต้นไม้แห้งอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนตู้มาแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นพื้นที่มันแปลกๆปะแล่มปะแล่มซึ่งมันก็แปลกตั้งแต่อะไร เชลบ้านแล้วมุ้ยใครจะทำเชลบ้านอันนี้บ้างมุ้ยมาละมุ้ยมุ้ยมุ้ยก็เป็นกระจก Jungle Adventure ตัวนี้นะคะ ชอบมาก ชอบมากๆ ใต้เตียงควรจะต้องมีอะไรอ่ะ มีพรมสิแกพรมเราก็อยากใช้สีน้ำตาลเข้มเนาะของ base game แต่ทีเนี้ยมันต้องย่อให้เล็กขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยใหญ่ขนาดนี้กำลังดีคุณผู้ชมเออเท่านี้เลยดีเลยชอบเลย หัวนอนก็ติดรูปตัวเองพร้อมลายเซ็นหน่อยดีไหมอาจจะเป็นคนดังคนหนึ่งเออแปะไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรเข้ากันเลยค่ะเยี่ยมค่ะ ไปห้องน้ำกันเถอะค่ะห้องน้ำด้านบนเนี่ยเราก็ก๊อปปี้จากข้างล่างขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยนะแต่คิดว่าจะตกแต่งผนังให้เขานิดนึงด้วยพวกต้นไม้ที่เอออาจจะอยู่ในห้องน้ำได้ดูเป็นห้องต้นไม้ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเท่านี้เลยเรา move ไปทำห้องสุดท้ายกันแล้วค่ะเป็นห้องทำงานทางเข้าของห้องทำงานเนี่ยก็จะวางผิงพิงอะไรวางพิงรูป <laughs> วางพิงรูปไว้แบบนี้เลยนะคะส่วนทางด้านเนี้ยห้องทำงานเราก็คิดว่ามีแสงเข้ามาได้แค่นี้ก็พอนะคะไม่งั้นข้างนอกมันจะไม่สวยก็เอาโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเอามาหันหน้าเข้าแบบนี้เลือกคอมพิวเตอร์เป็นแล็ปท็อปสักเครื่องนึงวางเก้าอี้ที่คิดว่านั่งแล้วจะสบายเก้าอี้ที่มีไฟออกมาค่ะไม่ใช่งูนะคะไฟติดพรมไว้ใต้เก้าอี้ด้วยนะคะให้มันดูหรูไปก็เท่านั้นเองวางโคมไฟไว้ให้เขาหนึ่งหยุมมีหนังสืออยู่บนโต๊ะด้วยก็จะดีมากวางมือถือไว้นะคะว่าเออฉันจะทำมือถืออะวางไม่ได้อีกค่ะเราจะต้องทำด้วยตัวของเราเองอีกแล้วอะเข้าไปตรงนี้ได้ไหมโอเคพอดีเดะแต่ทีเนี้ยเคสไม่ถูกใจเลยเคสมาตูมาติเป็นไง <laughs> แกงละเริ่มแกงละวาง headset ไว้ให้ตรงนี้อีกหนึ่งหยุมติด corkboard นะคะก็คือบอร์ดสะสมโปสการ์ดอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ทางด้านหน้าตรงนี้เผื่อเขาอาจจะชอบสะสมโปสการ์ดด้วยถ้าเราจะอินดี้ขนาดนี้เราใส่เปียโนเพิ่มไปให้เขาด้วยเลยดีกว่าให้เขามานั่งเล่นเปียโนอยู่แถวๆนี้นะคะในห้องทำงานเอ้าเปียโนลอยได้ค่ะมันไปกินกับแพลตฟอร์มข้างนอกเอ้ามันไม่ลงมาเลยเหรอเนี่ยลงมาก่อนลงมาก่อนนะเลือกใหม่ทุบแล้วทำใหม่ดูสิอย่าขึ้นไปนะขอขอขอชิดผนังอีกนิดนึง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 อย่าขึ้นไปนะโอเคขอบคุณค่ะที่ไม่ลอยเทงเต้งขึ้นไปวางกระถางต้นไม้อย่าลอยสิมันเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วอะเข้าไปอีกนิดนึงนิดนึงเออไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีฉันเอาต้นไม้ห้อยมาจากเพดานก็ได้ต้นไม้ห้อยอันเดียวเดี๋ยวมันจะเหงาเราใส่เพื่อนไปให้เขาอีกอันนึงก็แล้วกันนะคะแต่เปลี่ยนด้านห้อยให้มันห้อยกันมาคนละทางสองทางแบบนี้ติดโปสการ์ดอะไรไว้ทางด้านนี้นิดนึงนะคะคน art art เขาก็ทำกันคุณผู้ชมเขาไม่ถึงหรอกเพราะอะไรหยิบอะไรได้ก็เอาหมดแล้วตอนนี้แล้วก็ใส่ไฟนะคะเราชอบมากเป็นคนใส่ไฟให้กับทุกสิ่งทุกอย่างบ้านหลังนี้นะคะก็เสร็จลงแล้วไม่มี test บ้านนะคะเพราะว่าอัดมานานแบบนานมากๆนานที่สุดในใจแล้วคุณผู้ชมมันยากมากๆเลยนะคะใครจะไปลองเล่นก็ได้ด้านบนก็จะเป็น shape ของตัวเลขศูนย์ใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้เป็นผนังโปร่งๆเป็นซันรูฟมาจากด้านบนอีกทีเนาะลงลงไปที่ห้องครัวเลยค่ะแล้วก็จะเจอกับเลขหนึ่งแล้วก็ K นะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับ หนึ่งหมื่น ซับครั้งนี้มากๆเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณขอมาเรื่องการหาทำเนี่ยมันช่างเยอะเหลือเกินช่วยอยู่รอดูสิ่งที่ตัวเองขอกันด้วยก็จะดีใจมากเลยนะคะวันนี้เราไปก่อนแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ได้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ